หนึ่งเขาจะเรียกว่าให้ต่างจังหวัดเขาจะเรียกว่ากำของนะคะก็คือ
กำของ
กำอาหารที่เป็นอาหารแสลง
ใช่
ไก่เนาะตาเนาะ
พวกกรดยูริกเยอะๆเป็นหน่อไม้เป็นอะไรพวกเนี้ยนี่ตากินมาตั้งหลายครั้งแล้วมันก็ยังปกติดี
หน่อไม้ใช่ ขนมจีนเมื่อก่อนก็กินไม่ได้เนาะตาเนาะ
ใช่เมื่อวานนี้ก็ซื้อมา 100 กว่าบาทกิน
แต่ตอนนี้ คือคุณตานะคะ จากที่เป็นเกาต์คุณตากินของแสลงได้เยอะมากนะคะเพราะว่าคุณตาเนี่ยทานกาแฟนะคะตัวนี้นะคะทุกวันนะคะทานทุกวันค่ะนะคะวันนี้เราไม่ได้มานะคะขายของนะคะเราแค่อยากจะมาบอกต่อสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ
<laughs> อืม ใช่
ต่างจังหวัดนะคะบอกเลยว่าคนที่มีปัญหาสุขภาพเนี่ยเยอะมากเนาะตาเนาะเป็นเกาต์เนี่ยเยอะเนาะตาเนาะ
ใช่ใช่ ใช่
แล้วทีนี้เวลาทานอาหารน่ะคนเราอ่ะเวลาอยากทานอ่ะมันแบบ เขาเรียกว่าจะงดตลอดอ่ะมันก็เป็นไปไม่ได้เมื่อเรามีผลิตภัณฑ์ที่
ใช่
สามารถทำให้เรากินของแสลงได้บ้างก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งของคุณตาคุณยายของคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะตาเนาะตอนนี้ก็ไม่ปวดตาปวดบ้างไหม
ไม่
ไม่ปวดเลยกินของแสลงก็ไม่ปวด
ไม่ปวด
ไม่ปวดเลยเนาะ
ปกติเนี่ยโอ้ บางทีก็เพราะว่าผมส่วนมากจะชอบนอนชั้นบนเนาะบ้านเป็นสองชั้น
ค่ะ
เวลากินไก่หรือมีกินของแสลงที่ผักยอดเขียวอะไรพวกเนี้ยรู้สึกปวดต้องหาผ้ากำม้ามาผูกโยงไว้ไม่ให้มันแตกพื้นแล้วค่อยๆคลานลงมาโอ้ยทรมานมากๆ <laughs> คลานเลยแหละคลานลงมา
เรียกคำว่าคลานบางทีปวดนี่คลานเลยนะคะคลานลงมาจากบ้านเลยค่ะ
ใช่ เขาถามตาว่าโอ้ยมันปวดจนนี้แถวบ้านผมนะมันปวดจนนี้มันปวดขนาดนั้นนี้วะโอ้ยใคร
เห็นเป็นอย่างนั้นจริงๆ คนไม่เป็นไม่รู้
ไม่เคยเป็นอย่าด่วนตายเด้อก็บอกเขาอย่างนี้แหละ
ให้รอก่อน
<laughs> ให้รอลองเป็นดูก่อนว่ามันปวดมากขนาดไหนก็บอกเขาอย่างนี้แหละ
ใช่ค่ะครูแอ๋วคนเป็นเกาเยอะมากค่ะนะคะวันนี้ ก็เลยอยากจะมาบอกนะคะบุญนะคะสำหรับคนที่เข้ามาในไลฟ์เนี้ยว่านะคะมีผลิตภัณฑ์นะคะดีๆนะคะเป็นอาหารเสริมนะคะมาในรูปแบบไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างนะคะขอให้คุณนะคะ ได้ลองนะคะหาดื่มดูนะคะแต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าวันนี้คุณจะไปหาผลิตภัณฑ์ตัวไหนมาดื่มมากินเพื่อตอบโจทย์ปัญหาสุขภาพนะคะก็แนะนำนะคะกาแฟที่คุณตาดื่มนะคะตัวนี้คือตอบโจทย์ปัญหาสุขภาพดีมากไม่ใช่คุณตาเป็นแค่เกานะคุณตาเป็นอะไรอีกนะความดันใช่ไหม
เป็นทุกอย่างความดันไขมันเบาหวาน
ความดัน โรคหัวใจ
ตับแข็งโรคหัวใจทุกอย่างที่เขามีในโลกนี้แล้วมั้ง
เมื่อก่อนหน้านี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วคุณตา
<laughs> ล้ม
ล้มแล้วเข้าห้อง
ICU
เข้า